สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกับอยู่วัดดงนาเพลินค่ะมากราบนมัสการพระอาจารย์ ถามตัวเลขแนวทางไปฝากพี่น้อง FC คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เอาตอนนี้ก็ไปถามพระอาจารย์สักก่อนว่า พระอาจารย์เพิ่นฝันตองวดไปเนาะค่ะ ไปขับไปนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
การเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้ส่งเงียบๆเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ส่งเงียบๆแต่ว่ามื้อวานนี่ก็หลายสูตรอยู่ดิ
บ่
เขามาต้นไม้เขาเจ้าได้เลขต้นไม้เขาเจ้าได้เลขต้นไม้
ว่าน โหเพิ่นมาต้นไม้ติครับ เพิ่นได้เลขตัวใดล่ะอาจารย์เพิ่นได้ไปอาจารย์เห็นน้ำเพิ่นบ่
ก็ เห็นอยู่แต่ว่า ไม่ออกปูก็ถือหลายเติบอยู่ดิ
ติ
เลขต้นไม้
เลขต้นไม้น่ะ
เพิ่นเก่าบางไม้บางหยังมาถวายนี่ว่านในมือเช้า
โอ้ครับ
ปูจอยเฮาก็ได้
โอ้ปู่จอยก็โชคดีอยู่เนาะ
<laughs> ปูจอยก็โชคดีตลอดซุ่มอยู่ใกล้ๆบ่โชคดีจักเดีย
อืม
จังว่าอย่าลืมเนาะว่า
โอ
วัน้ที่7ปู่ฤาษีอินดำมันสิมาเนาะบ่ได้โทรสิบอกทางอันนี้เลย
โอ้วันที่7ติครับโอ้ครับ
วันที่7โอ้แต่ว่า เลขเพิ่นนี่หากรนั่น เพิ่นว่า6กับ9มาตัวเดียวกันเนาะ
อืม
เพิ่งหวย6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเฮ้อเพิ่นหวยดีเนาะ
ครับ
มันก็แม่นความเพิ่นนี่ล่ะบาดกันพุทธเพิ่นบอก39 36เนาะ39 36ปู่ฤาษีนี่ดำนะ
แม่นเพิ่นบอกว่า39เนาะเพิ่นว่า แต่ว่า 9กับ6มันตัวเดียวกันว่าซั่นละว่าเนาะ
แม่น ตัวเดียวกันโอ้เป็นเสียดายที่ยังว่าแต่ว่าปู่บาดนี้ปู่ฤาษีนี่ดำนี่ก็โอ้เลขเพิ่นเขาหางวดแล้วดิเนาะ หางวดแล้วดิเนาะพอเนาะ
ครับครับหางวดแล้ว
หางวดแล้ว วันนี้งวดต่อมานี่เป็นงวดที่6แม่นบ่พ่อ
ครับ
งวดต่อมานี่สิเป็นงวดที่6ของปู่ฤาษีนี่ดำเนาะ โอ้เนาะสิเข้าเต็มๆวันที่7สิเข้าใส่ปีใหม่เต็มๆนะก็บ่เนาะเลขเนาะ
งวดที่6วันที่ 7ที่อาจารย์เพิ่นสิมา ครับ
เพิ่นเว้าโทรมาหาผมอยู่ เพิ่นว่านี่คันมันเข้า39นี่พระยานพระเอาอีหม่องอยู่เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นก็เลยให้
อดไว้ซะก่อนว่าซั่นเด้เพิ่นเว้าจังซี่เด้เพิ่นโทรมาหาผมอะนะ
<laughs> อ๋อคันแตก39พระสิบ่มีหม่องอยู่ติ
เพิ่นว่าให้อดไว้ซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ว่า
เพิ่นโทรมาหา
6 6กับ9มันก็ตัวเดียวกัน คือปูละว่าล่ะเนาะ
แม่นคันมันออก 39 พระสิมีหม่องอยู่
คันหมุนขึ้นหมุนลงก็แม่นรถ
ว่านี่ของสำหรับของปู่เดือนเนาะโอ้แม่นคักเลยเพิ่นก็บอกผมมาคักที่งวดนึงหั่น
ครับ อืม
35 36 37
โอ้งวดวันหนึ่งที่ของปู่เดือนเพิ่นบอก
โอ้ยบอกฮอดโยมเอี้ยเนาะ บอกเบิดเลยเพิ่นก็ลง YouTube พร้อมมันว่า35 36 37เด้อคุณว่าซั่นนะ
ครับ
มันเห็นซ้ำนั่นเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นบอกนะเพิ่นบอกอาจารย์ตรงๆเลยตีปู่เดือนตีโอ้ครับ
เพิ่นบอก ตรงๆเลย โอ้แกว่าโอ้เพิ่นก็มันหมานนะว่าก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นกันมันเขาวันนี้ ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะเป็นบุญเป็นกุศลมันสิเฮ็ด
ครับ
ต้นเงินมาหา
ครับครับเพิ่นก็เว้าอยู่มื้อนี้ผมก็แวะไป
ผู้เดียนก็ได้
กราบนมัสการเพิ่นอยู่
ครับมันก็หลายคนหลายเราหลายนั้นมาเอาคือว่าล่ะ
ครับ ครับแต่ปู่เราก็บอกว่าก็ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เดือนเพิ่นก็บอกว่าให้เพิ่นกั้นกองก้อนว่าซั่นเพิ่นว่าครับ
แม่น
ก็เลยแวะมาหาอาจารย์นี่ละ
บ้านนี้ สำหรับหมู่บ้านเขาเล็กเจ้าเล็กน้อยมาเบิ่งมาตาสู่พี่ใส เอาเล็กน้อยมาเบิ่งต้นไม้เห็นว่าคำเดียวหนีเลย
โอ้มาเบิ่งอยู่ต้นตะเคียนสิครับ
ซุ่มผู้ใหญ่กับลูกหนีเลย
ครับ
นะเจ็ดหนึ่งก็หันมา
โอ้
กับ
71ติครับ
มันเข้ากัน กับอันมันเข้ากันกับปูนี่ดำนี่มาวันที่10วันที่7นี่นะก็เรียก17นะ
อ๋อ
ว่า71ตัวหันว่าซั่นก็พากันหนีเลย
อืม
มาเบิ่งอีกเลยแหมเอาเล็กน้อยมาเบิ่งเพราะจะว่าเล็กน้อยผู้นี้เบิ่งเลขแม่นนะ
อืม
เขาเจ้าลูกหลานเขาเจ้าใส่รถมานำ
โอ้ 71เลยติ
<laughs> อันนี้ก็ซ่าน ก็ท่วงแม่นอยู่ดอก
อืม
เขาเจ้าก็งึกหัวใจกันเขาเจ้าก็หนีเลยเขาเจ้าก็ออกมาคุยกันอยู่ข้างนอก
โอ้ยเด็กน้อยมาจากโซ่ติอาจารย์ครับ
มาจากโซ่เล็กน้อยก็ลังเป็นอาฮักนี่แหละ
เพิ่นพาเด็กน้อยไปซ่องอยู่ต้นไม้แล้วติครับ
พาเล็กน้อยไปซองอยู่ต้นไม้ เล็กน้อยเรียกว่าเกตหนึ่ง
เพิ่นทำพิธีขอบ่ได้
ทำพิธีขอ
โอ้เพิ่นทำพิธีขอคือกัน
ทำพิธีขอก็มีหมักไม้หมักหยังมาคารวะพุ่นละ
ครับผม
คือแม่ออกปูจอยก็มีหมักไม้หมักหยังถาดหมักไงมาคารวะพุ่นละ
ครับ
บาดยามมื้อแลงปูเดียนมาแหงซื้อมาหลายคักบาด ปูเดียนมาก็เสียงซื้อมาหลายคัก
ครับ ก็แสดงว่าเพิ่นเคยโศกเคยหมานกับญาเนาะ
อัน บาดนี้ ฝันวางผมก็ฝันวางตองว่าฝันว่ามีผู้หญิงอุ้มเล็กน้อยผู้หญิงมาให้เอามาให้เลี้ยงพุ่นนะ
เอา
ไม่เอามาหยังล่ะนั่นซั่นเอามาถวาย หลวงปู่ว่าซั่นเอามาถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่เลี้ยงเอาว่าซั่น เลี้ยงเอาจังได๋จะอยู่ผู้เดียวก็บ่แห้งอยู่นี่มัน อุ้มเล็กน้อยผู้หญิงมาถวายให้
อืม
ปู่ก็ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนั่นล่ะ
ครับก็ห้วยมันดีตัวมีคนเอาเด็กน้อยมาให้เนาะฝันถือว่าฝันดีเด้นี่
เพิ่นว่ากันนะ แม่นอยู่
เอาปูก็เป็นเจ็ด เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง สิว่ามันความเด็กน้อยเห็นบ่
แม่น ผู้หญิงนี่อุ้มมาให้
471
471บ่
เอาก็สิบ่คือกันกับเลขกัน นี่สิคือกันกับเลขอีนั่นมาเด้อซั่นน่ะ เลขกันเด็กน้อยมาเบิ่งต้นไม้มื้อวานนี่
เอา เป็น
แน่กันจะมาโฮมตากันอยู่นี่
71อีกบ่ปูเอามันดีเลยเด้
เอามันก็
เอามันท่วงมื้อวาน
อาจารย์เด้
ดีตัวสนับ
นั่นว่า อันมาเบิ่งอีหลามาเบิ่งบ้านนี่จุดธูปจุดเทียนแล้วถวายบังไม้เพิ่นแล้วมาเบิ่งกันมันย่างเข้าไปยืนเบิ่งกัน71ก็หันว่าซั่น
เอามัน
มันย่างหนีรถแม่
เด็ก
โอ้
ก็เป็น
น้อยอายุเท่าใดค่ะ
ซ้ำนี่นะ อายุประมาณจัก คน4-5 ปีเนาะปู่ว่านี่เนาะ
เอา
ว่านี่ล่ะ
มันก็สิเป็น471ตัวเลย
ว่านี่มันคือกันเท คำเดียวกันอีกเท
เอาบ่เนี่ยเด้ มันเป็นไปได้เด้หั่น
เอาดีว่านั่นหมอเลขรถปูน471ดิ
471
โอ
เฮาก็มาตัดซื้อก็สิมี
้
47 41นั่นบ่ ก็ได้แต่พี่น้อง FC สิตัดเอาหรือว่าแต่ว่าถือว่า ฝัน นิมิตที่ดีเด้นะอาจารย์เป็นนิมิตที่ดีเด้ครับ
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่โอ้สิได้เสี่ยงมือ
ครับเสียงมึงเด้อแล้วก็เขียนไว้บอร์ดพร้อม
โอ้บ่ท่าน
471เด้ออาจารย์
ก็เขียนใส่สมุดไว้ก่อนบ่ได้ลงบอร์ดเนาะ
ครับแต่ว่าโยมพอแปลให้ซื้อเอาไว้พอไป
บ่วันนี้สิบอกไปซื่อบ่ได้ลงบอร์ดว่าให้เขาเจ้ามาเอาก่อน
ลงก็ได้ครับ ครับครับครับอันนี้เฮาเบื้องต้นซื้อดอกก็เป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะต่องวด
แม่เป็น เป็นแนวทางเบื้องต้นเด้อเป็นนั่น บ่เป็นแต่ได้บ่ทันอยากให้ท่านลงทุนดอกให้ฟังเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับฟังเบิ่งซะก่อนหรือสิไปห้าน้อยมือนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ว่านี่ทั้งปูเดียน มาเอาหัวอันก็ไม่ออก รถหนึ่ง ที่เอาอยู่กับตัวมันคือถาเพิ่นนั่นกันบ่ทันได้ว่าบ่
ครับก็รอบปูเพิ่นพุ่นละ รอบปูเดือนเพิ่นพุ่นละ
รอปูเพิ่นซะก่อนเนาะแต่ว่าก็มีแล้วล่ะเขียนไว้อยู่หั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ว่านนี่ก็ได้ เพิ่นเงียงหัวใจต้นไม้งาซิมเพิ่นอยู่
โอ้ปูเดือนนี่สำคัญดีเนาะเราสำคัญเด้อ
โอ้ย ก็ได้หัวอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ก็ได้หัวอยู่
ครับ
อันที่เพิ่มจังไดเฮาก็จังเพิ่มใหม่เนาะบัดหาฝันใหม่เนาะ
ครับครับให้ปูฝันใหม่ก่อนให้อาจารย์ฝันใหม่ก่อน
แต่ว่าคันเล็กน้อยมาเอามันก็ท่วงเกตหนึ่งอีหลีว่านนี่
เว้าขึ้นบ่มีผู้ใดเป็นผู้ชี้นำเลยเตียอาจารย์เว้าขึ้นเองเหรอ
บ่มีแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วอีหลาเขามาซองว่าซั่นเขามาเบิ่งดูว่าซั่น มันเอาย่างเข้าไปเนาะ71ว่าซั่นมันก็ย่างอยู่รถแม่
โอ้ ครับ
71ต่อหันว่าซั่น
เป็นเรื่องแปลกมากเลยเนาะเด็กน้อยๆอายุประมาณจะขวบกว่าอาจารย์
แม่ ไม่ 4-5 ขวบนี่ล่ะ
4-5 ขวบ
กำลังเก่งๆงอกเก่งๆนี่
เอาก็เฮากับเด็กน้อยก็เป็น4 71กับ71มันก็มาเข้ากับอาจารย์นั่นแม่ยิ่งอุ้มเด็กน้อยมาให้แล้วก็เข้าต้น
อันนี้ฝันก่อนฝันต่องวดเพิ่นฝันว่า อันมีผู้หญิงกลุ่มเล็กน้อยมาถวายให้
ก็เข้ากันพอดีตัวเข้ากับความฝันตัว
ก็จังว่า หรือว่าเขากันนั่นว่า
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งนี่แหละ คันว่าเพื่อนตามลัทธิของผมเนาะ พระเป็น7
5 เป็น 7บ่
ครับเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแม่ยิ่งก็เป็น 4
โอ้ยเขาในบ้านเขาเอิ้นปูนี่ล่ะ ปูเหลี่ยมมาแล้วปูเหลี่ยมมาแล้ว
<laughs> ก็แล้วแต่
เขาบ่ได้ว่าอาจารย์มาแล้วจักเทื่อดี
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิแล้วแต่พี่น้องสิแปลดอกนั่นก็ได้
ปูเหลี่ยมมาแล้วปูเหลี่ยมมาแล้วเขาว่า
หรือเสียว871นำก็ได้คันเว้า471
แม่นแม่นแม่น
โอ้เอา481แปลงสั้นบ่
ก็ย้ำปู่ฤาษีนี่ดำมันสิมาวันที่7 อีกก่อนเนาะเพราะว่า
ครับรอบปู
วันที่17เนาะ
ครับ
โอ้วันที่7นั่นลงว่า17อีกแล้ว
<laughs> เอ้า ว่าแน่แล้ว
แม่นแล้วล่ะสนะ
ก็สิบ่โทรผู้ใดเบิ่งตาม YouTube ก็มาโลดเนาะ อืม
เพราะว่าเลขมันจะออกวันที่17
อืม
อาจารย์ฟันว่า อาจารย์ฟันกันนั่นแหละอาจารย์ฟันนะ417ละถูกต้องแล้ว
ให้ตีให้นี่บ่ได้ตีเอา
ครับ
ให้ตีให้บ่ได้ตีเอาว่าได้เป็นเลขตัวใดตัวใดนี่
ครับ นี่แหละโยมพ่อเนี่ยแหละตีเอา
แม่นแม่นแม่น อืม
หาลังเทียก็ตีเป๊ะโลดดิ
แม่นอยู่แม่น
โอ้ยหาลังเทียกับเขาโป้เลยเห็นบ่ข้างคกเนาะ
เออแม่นอยู่ดิเออ
ครับ
มันก็เป็นบางครั้งบางคราวอยู่
ครับมันก็เป็นบางครั้งบางคราว
แต่ว่ากันยังไข่เด้งวดนี้ยังมีปูเดียนเนาะมาค้ำไว้เนาะ
ครับ
กับปูฤาษีนินดำเนาะเพิ่น
ครับปู่ฤาษีครับแมน
มาค้ำไว้เนาะโอ้ ย
ปู่ฤาษีอินดำ
คันมองสั้นจ้อยเลย อืม อืม
เอานี่เด้อพี่น้องตัวเลขครับ ถ่ายคลิป ตัวเลขนิมิตนะครับเลขนิมิต417เลขเด็กน้อยเห็นอยู่ต้นไม้71พี่น้องก็ไปกลับไปตัดเอาเด้อครับบ่ได้ตัดให้ ไปตัดเอา คันตัดก็ง่ายๆครับ
โอ้ย
4147
มันคือมาจังซั่น
4147ครับ
มันหลุ่มไว้ของข่อยที่ละ
ครับเอาไปเขียนไว้เด้อครับพี่น้องเขียนไว้
คือบ่ได้ตีลังกาเรียนเลย
แคปหน้าจอไว้ก็ได้เอาไว้เบิ้งตอนนี้ก็เพิ่งวันที่2
อืม
ยังมีเวลาเสี่ยงอยู่
ครับยังมีเวลาคิดมีเวลาเสี่ยง
เวลาคิด
แต่ว่าก็อย่าไปเสี่ยงไว้ดีแล้วล่ะมันสิลืม
อืม
ครับ ถ้าลอตเตอรี่ออกมากก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้จักใบสองใบก็ได้ครับพี่น้อง ง่ายๆ เอาพี่น้องก็สิเห็นนะที่เนาะครับเห็นสุผู้สุคนแล้วล่ะ
ปีใหม่กับ ปีเก่าก็ผ่านไปปีใหม่ก็มาเนาะ
ครับ
ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้มี ร่ำรวยเนาะร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนมีบุญวาสนา โรคภัยไข้เจ็บจะสิมาเบียดเบียน โอ้โรคร้ายมันเฮียงแหง่เฮาเข้ามาได้ที่ซุมื้อ
ครับ
ญาติโยมเฮาสู่ผู้สู่คนให้ระวังตัวไว้ ไปใส่มาใส่อย่าลืมใส่แม็กใส่หยังล้างมือล้างหยัง เป็นบุญเป็นกุศล เทวดาพระอินทร์พระพรหมนำรักษาผู้คนเดินทางไกลโลกกรุงเทพกรุงไทยสู่มือนี้เด้อ หลายคนปีใหม่อยากกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ก็มีเท่านี้ล่ะพ่อ
ครับสา
ค่ะ
สาธ
ธุสาธ
สาธุกราบขุอบพระคุณ
ุ
กราบ
พระอาจารย์ค่
ก
นมัสการค่
ะ
ราบนมัสการครับขอบพระคุณครับ
ะ
เอาพี่น้องก็ให้โชคดีปีใหม่กันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
อืม